วันนี้สิ่งสำคัญมากเลยนะครับ ที่เราจะคุยกันใน ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองก็คือในเรื่องของวิธีคิดสำคัญมาก คือผมเองนะครับผมเข้ามาซูเรียนตรงที่ว่าซูเรียนเนี่ยยังไม่ได้มีสินค้าอะไร ยังไม่มีสำนักงานใหญ่ยังไม่มีเอเจนซี่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ เราใช้จินตนาการในการนำทางเรานะครับ เราใช้จินตนาการเปรียบเป็น GPS นำพาเรามาสู่เป้าหมาย เพราะเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้าคืออะไร แต่เรามีความเชื่อผมมีความเชื่อว่าสักวันหนึ่ง ผมจะต้องประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้ให้ได้ ทั้งที่ผมไม่เคยทำอาชีพนี้มาก่อนเลยนะครับ แต่ทำไมถึงเชื่อ แน่นอนครับ การที่เราจะเชื่อที่เรียกว่า belief เราจะเชื่อสักหนึ่งอย่างนะครับ เราจะเกิดความเชื่อ เราต้องเกิดจากตัวเราเองก่อน คุณครับ ในสมัยนั้นนะครับซูเรียนยังไม่มีภาพความสำเร็จให้เห็นนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นและเกิดผมเชื่อ เกิดความมั่นใจก็คือผมเห็นคนที่ประสบความสำเร็จในประเทศมาเลเซีย ซึ่งคนที่ชวนผมหรือมาแนะนำผมก็เป็นคนมาเลเซียนะฮะไม่ใช่คนไทย ผมไม่มี upline ในประเทศไทย ผมสายตรงมาเลเซียเลยครับรหัสในเมืองไทยก็คือ 002 ของประเทศไทย และสินค้าในสมัยนั้นก็ไม่มีอะไรนะ มีแต่เครื่องประดับทองอย่างเดียว คุณครับ แต่ทำไมผมถึงมุ่งมั่นมาถึงวันนี้ได้ อยู่กับซูเรียนมาปัจจุบันนี้น่าจะปีที่ 27 แล้วนะครับ คุณครับ เกิดจาก สมการที่ผมเป็นคนที่เรียนหนังสือคณิตศาสตร์ ผมจะใช้ คำศัพท์นี้บ่อยมากๆเรียกว่าสมการ สมการของผมคืออะไรครับนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จในมุมมองของผม หรือสมการของผมนะครับ ต้องมีอะไรบ้าง นะครับหนึ่งนะครับ ต้องมีตัว T ครับที่เรียกว่า thinking เราต้องคิดก่อน เราต้องคิดว่าเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร เราต้องเป็นคนคิดบวกเราต้องคิดใหญ่ เราต้องฝันใหญ่เกิดจากวิธีคิดที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเรียกว่า mindset ก็ได้ แต่ผมจะเรียกว่าวิธีคิดดีกว่า thinking คือการคิด คุณครับ คุณคิดอย่างไรชีวิตคุณจะเป็นอย่างนั้น ในตอนนั้นผมเป็นข้าราชการตำรวจเนี่ย คิดยังไงมันก็คงที่ไม่สามารถจะมีเงินแสนเงินล้านได้ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ไงครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะมีรายได้ในระดับนั้น คุณครับแต่ผมเป็นคนที่คิดไม่เหมือนเพื่อนหรือพี่น้อง ในตระกูลเดียวกัน คุณครับผมเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรี เป็นคนจังหวัดกาญเป็นลูกชาวนาชาวไร่ชาวสวนไม่ได้มีต้นทุนชีวิตอะไรเลยครับมีต้นทุนคือต้นทุนสมองครับ ที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาแล้วก็ ฝึกฝนเรียนรู้ทะเยอทะยานเรียนหนังสือให้เก่ง พอเราเก่งแล้วเรามีสมองเรามีปัญญาแล้วเราจะมีความคิดที่ล้ำเลิศกว่าคนอื่นเขาเราจะมองอะไรที่ไม่เหมือนกับคนอื่นที่เขามองผมจะชอบคิดแบบนอกกรอบเสมอคุณคะเอาง่ายๆเลยนะฮะ ขนาดมาสอบตำรวจนะครับผมยังไม่สอบตำรวจที่กรุงเทพที่นครปฐมซึ่งบ้านผมเนี่ยกับโรงเรียนตำรวจใกล้กันมากเลยแค่ 30-40 กิโลเองทำไมผมถึงไม่คิดไปสอบตำรวจที่จังหวัดนครปฐม คุณไปดูวิธีคิดผมนะครับ เพราะผมมองว่าที่นครปฐมนั้นมีคน ที่เรียนเก่งๆและจำนวนประชากรที่เด็กนักเรียนนี่เยอะมากถ้าผมไปสอบที่นครปฐมดูมันสะดวกดูเหมือนง่ายแต่โอกาสที่จะได้มันยากเห็นไหมครับ หนึ่งทำไมถึงเลือก ไม่สอบ ที่ จังหวัดนครปฐมเพราะ โอเคดูเหมือนง่ายดูเหมือนสบายใช่ไหมครับแต่โอกาสที่จะติดหรือได้เป้าหมายอันนั้นมันยาก จังหวัดยะลา ซึ่งจังหวัดยะลาเนี่ยถ้าคนภาคกลางเนี่ยถ้าบอกว่าไป3จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยผมก็กล้าบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า say no นะไม่ say yes นะฮะจะ say no ทันทีเฮ้ยฉันไม่ไปนะ มันดูแล้วมันเสี่ยงนะครับคุณครับแต่ทำไมผมกล้าที่จะวางเป้าหมายโฟกัสเป้าหมายมาที่จังหวัดยะลาไปสอบที่ตำรวจ โรงเรียน9ข้อที่1วิธีคิดผมนะครับคน ภาคใต้ส่วนใหญ่ มีเงิน มี พื้นฐานชีวิตที่ดีและภาคใต้ส่วนใหญ่ ความปลอดภัยในเรื่องของ3จังหวัดในใต้ก็หลายๆท่านก็อาจจะกลัวอะไรเงี้ยหลายๆอย่างแต่คุณครับผมเลือกจะไปที่คนเขาไม่ไปผมเลือกจะทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำแต่ทำไมถึงเลือกมาที่จังหวัดชายแดนใต้ข้อที่1คือครับคู่แข่งน้อย ข้อที่1เลยคู่แข่งน้อยเรามั่นใจว่าเราสอบเนี่ยมีโอกาสที่จะสอบติดคือชัวร์คือได้แน่ถ้าพูดง่ายๆถ้าเราไปตรงนั้นเรามีโอกาสได้แน่นะครับนี่คือถ้าไปแล้วเราได้แน่แต่คุณครับพอไปแล้วมันก็ได้จริงๆครับเพราะเกิดจากวิธีคิดเราก่อนไหมครับเราคิดว่าเราเชื่อว่าถ้าเราไปตรงนี้แล้วเราจะได้มันเราจะได้เป้าหมายของมันเราจะได้ความสำเร็จจากมันนั่นคือเป้าหมายที่เราต้องการคือเราต้องการมีงานทำเราต้องการมีรายได้จากอาชีพเพราะลำพังพ่อแม่เราคงจะส่งเสียเราเรียนไม่ไหว ผมจบแค่มัธยม6เองนะฮะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นะเป็นคนยากจนมากมีพี่น้อง7คนก็เลย ยอมเกษียณตัวเองแค่มัธยม6และไปตายบากหน้าเอาก็เลยเป้าหมายไปสอบตำรวจนั่นเป็นสินทรัพย์คุณสร้างสินทรัพย์ตรงนั้นให้มีมูลค่าให้มีมูลค่าให้มีมูลค่าเยอะๆๆๆให้เป็นกฎทวีคูณให้ก็แตกตัวไปให้ก็สร้างสินทรัพย์ลงไปจาก1เป็น2จาก2เป็น4จาก4เป็น8สินทรัพย์มันโตขึ้นโตขึ้นคุณลองนึกภาพดู วันนี้ มีงานงานหนึ่ง เขาบอกว่า คุณทำยังไงก็ได้ทำยอดให้ฉันมา5 ล้านฉันให้คืนให้เงินคุณ200,000ต่อเดือน ไอ้กอนี่ขายเก่งมากเลยครับเป็นนักขายมือทองและมือโปรเลยครับขั้นเทพขายโอ้โหเจอใครฉันขายได้หมดเลยทำได้ครับ ทำได้ขายได้จริงแต่เหนื่อยไหมครับเหนื่อยสุดๆแล้วพอเดือนหน้าก็ต้องทำยอดขายอีก5 ล้านอีกโอ้โหมันเก่งนะครับมันก็ขาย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 แบบขั้นเทพอีกก็ได้ครับค่าคอมมิชชั่นอีก แต่ คนนั้นเนี่ยเขากำลังใช้สมการที่หนึ่งครับ แต่นายเอบอกว่าเรื่องอะไรฉันต้องไม่ขายล่ะ ฉันเข้าใจสมการความร่ำรวยฉันมีสมองเงินแล้วทำไมจะต้องทำแบบนั้นฉันต้องสร้างเครื่องผ่อนแรงสิครับฉันต้องสร้างเครื่องทุ่นแรง เราต้องสร้างเครื่องทุ่นแรงก็เลยสร้างเครือข่ายสร้างคน และบริษัทบอกคุณจะทำไงก็ได้5 ล้านคุณจะทำยังไงก็ได้ จะไปทำยังไงให้มียอดคุณจะไปทำไง นาย A ไปชวนคนมาช่วยซื้อสินค้าคนละเล็กน้อยได้5 ล้านนาย A ได้200,000เหมือนกันถ้าวันนี้คนใหม่อยากเป็นกอหรืออยากเป็น A ทุกคนก็ต้องบอกว่าอยากเป็น A จริงไหม เราก็ซื้อกินได้แต่เรามีคนมาช่วยเราสินทรัพย์เราเป็นพันเป็นหมื่นคน ก็ได้โบนัสเหมือนกัน